สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามบ่ายนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูที่ดิน 25 ไร่นะคะ ที่อยู่ติดกับถนนรวมมิตรเขาภูดรค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือเราจะพาทุกคนเริ่มเดินทางจากถนนสุขุมวิทไปเลยนะคะ จะได้รู้ว่าที่ดินแปลงนี้ค่ะ วิวภูเขาเป็นอย่างไร แล้วก็มันอยู่ใกล้ถนนสุขุมวิทมากแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เราก็จอดติดไฟแดงอยู่ที่ตรงสี่แยกบ้านฉางนะคะ ซึ่งซ้ายมือของเราเนี่ยก็จะเป็นตลาดสดเทพจินดา ฝั่งขวาก็จะลงไปทางหาดพยูนนะคะ ซึ่งถัดจากตลาดเทพจินดาฝั่งซ้ายไปเนี่ยก็จะไปทางสำนักท้อนไปทางเยลาแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ไปเชื่อมกับถนนสาย36นะคะ แล้วก็เส้นทางสาย36ก็สามารถไปที่กรุงเทพไปที่ตัวเมืองระยอง หรือว่าไปที่ตรงนิคมพัฒนาได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราหันหน้ารถไปทางที่จะไปเข้าในตัวเมืองระยองนะคะ แต่ว่า แปลง 25 ไร่จะยังไม่ถึงเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันด้วยกันนะคะ ว่าแปลงนี้ค่ะมันห่างจากสุขุมวิทห่างจากถนนสุขุมวิทแค่ไหนนะคะเผื่อท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ดินที่สำหรับทำโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะคะ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่บรรยากาศดีมากค่ะ เป็นบรรยากาศเรียกได้ว่าเป็นลายล้อมไปด้วยภูเขานะคะ แล้วก็สองข้างทางก่อนจะถึงแปลงเนี่ยก็จะมีบ้านพักอาศัยอยู่ปลายๆนะคะ แล้วก็ยังมีร้านอาหารอยู่ตรงนั้นด้วย ถนนก็กว้างค่ะ ซึ่งถนนหน้าแปลงเนี่ยปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือเป็นเย็นนะคะ ก็จะ มีคนที่ชอบปั่นจักรยานนะคะ ไปปั่นจักรยานกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่อากาศดีเนาะแล้วก็ยิ่งตรงนั้นนะคะ เป็นบริเวณที่มีภูเขาเยอะด้วย ก็ทำให้การปั่นจักรยานเนี่ยได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูไปพร้อม ๆ กันนะคะ ว่าทางเข้าแปลงเนี่ยมันสะดวกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวทุกคน เห็นบรรยากาศไปพร้อมกันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ตรงสี่แยกสนามกีฬานะคะขอโทษทีค่ะสี่แยกบ้านฉางนี่คือสี่แยกบ้านฉางนะคะ เป็นไฟแดงของสี่แยกบ้านฉางค่ะ ด้านซ้ายก็คือตลาดเทพจินดานะคะ ตอนนี้ไฟเขียวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไป ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปทางที่จะไประยองนะคะ ซ้ายมือไปทางเยลาค่ะ ขวามือก็ไปทางขวามือจะไปทางหาดพยูนนะคะ พอเลยสี่แยกไฟแดงตรงนี้มานะคะ ให้เราชิดซ้าย เราจะเลี้ยวซ้ายตรงบริเวณก่อนจะถึง ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายอยู่ ซึ่งเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่จะไปเชื่อมกับถนนรวมมิตรเขาภูดรนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยเราชิดซ้าย ตรงศูนย์ฮอนด้าตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือจากถนนสุขุมวิทเราสามารถเลี้ยวตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้เรียกว่าเป็นซอยเทศบาล 39 เนาะ ค่ะ จริงๆอ่ะตรงแปลงอ่ะสามารถเลี้ยวได้หลายเส้นทางนะคะ แต่ท่านไหนที่มาจากถนนสุขุมวิทนะคะตรงนี้เป็นอีกอันนึงที่สะดวกนะคะ แล้วก็ขับตรงมานะคะ ขวามือซอยแรกเราเลี้ยวได้เลยนะคะ ตรงนี้ สามารถเลี้ยวได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น 39/1 ไปเลี้ยวซอยหน้าก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเอาให้จำง่ายๆนะคะ ซอยแรกขวามือก็เลี้ยวไปเลยเนาะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนหนึ่งของบ้านฉางนะคะ เนี่ย สามารถที่จะมีซอยที่จะทะลุไปถนนสุขุมวิทได้หลายซอยเลยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องมาจากซอยเมื่อกี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นชุมชน ถ้าเราตรงไปนะคะ เราก็จะไปที่โรงเรียนบกวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะเลี้ยวขวาตรงนี้ค่ะ บริเวณนี้นะคะ เส้นตรงนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของถนนรวมมิตรเขาภูดรนะคะ ที่เรียกว่าเป็นรวมมิตรเขาภูดรเนื่องจากว่า ขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะมีวัด เขาภูดรอยู่ตรงแยกพอดีนะคะ ทุกท่านมองไกลๆเห็นไหมคะ ก็จะเป็นวิวภูเขาเนาะ บันยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวอะค่ะ เช้าๆหรือช่วงเย็นๆนะคะ ก็อาจจะมีหมอกให้เราเห็นได้นะคะ เนี่ยถนนเนี่ยก็เป็นถนนที่กว้างมากๆนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้าส่องสว่างตอนกลางคืน ไฟฟ้าถึงหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วค่ะประปาก็สามารถขยายเขตไปได้นะคะ อันนี้คือถนนที่จะไปที่แปลงเนาะ นับเวลาที่เราขับรถมาจากถนนสุขุมวิทเมื่อกี้ก็ประมาณ1 นาทีนะคะ ตรงนี้เป็น โซนซ้ายมือเนี่ยเป็นหมู่บ้านจัดสรรอยู่โครงการหนึ่งนะคะ เรียกว่าหมู่บ้าน น่าจะเป็นหมู่บ้านโอโซนนะคะ แล้วก็ด้านขวาก็เป็นที่เปล่าอยู่นะคะ น่าจะรอสำหรับโครงการจัดสรรเหมือนกัน อันนี้เป็นหมู่บ้านโอโซนวิลล่านะคะ ด้านซ้ายค่ะ ด้านซ้าย เราขับตรงไปเรื่อยๆ ก็จะมี บ้านพักอาศัยอยู่ปลายๆนะคะ ก่อนที่จะถึงแปลงนะคะ สังเกตง่ายๆเลยก็จะมีร้านอาหารบ้านฉันค่ะ อยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ของเราก็จะอยู่เฉียงๆกับร้านอาหารบ้านฉันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ของร้าน น่าจะเป็นร้านทีละพันไม้นะคะ โอเค บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ พาขับรถไปดูที่ดินกันนะคะเผื่อท่านไหนที่มาทีหลังนะคะ ตอนนี้เรากำลังพาทุกคนไปดูที่ดินขนาด 25 ไร่ค่ะ อยู่ติดถนนรวมมิตรเขาภูดรคือถนนเส้นนี้แหละค่ะ เนี่ยนี่คือความกว้างของถนน แล้วก็ที่ดินแปลงที่เรากำลังจะพาไปดูก็คือติดถนนเส้นนี้เลยนะคะ นี่ใกล้จะถึงแล้วค่ะ หลุดโค้งนี้ไปก็จะเป็นแปลงที่ดินแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคาเหมายกแปลงค่ะ ก็จะอยู่ที่ ไร่ละ3 ล้านนะคะ อันนี้ค่ะด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นร้านอาหารบ้านฉันนะคะ ตรงโค้งพอดี ถ้าเกิดใครอยากมาก็ใครอยากจะเข้ามาดูแปลงที่ดินนะคะ ง่ายๆเลยก็คือ search Google Map ว่าเป็นร้านอาหารบ้านฉันบ้านฉางนะคะ พอเจอร้านอาหารก็ขับเลยมาค่ะ นี่คือขวามือก็เป็นแปลงที่ดินแล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถก่อนนะคะเนี่ยค่ะ แปลงของเราก็อยู่ขวามือนี้เลย เดี๋ยวเรามาดู พาไปดูหน้าแปลงกันนะคะเพราะว่าด้านในตอนนี้กำลังจะ ปลูกต้น มันสำปะหลังนะคะปลูกมันสำปะหลังเต็มพื้นที่นะคะรูปแปลงจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณเกือบ70กว่าเมตรนะคะด้านข้างก็200กว่าเมตรเลยนะคะ พื้นที่ใกล้เคียงบริเวณแถวนี้ก็จะเป็นบ้านพักอาศัยแล้วก็ ถัดจากแปลงของเราไปก็จะเป็นพื้นที่ของสนามกอล์ฟ The Emerald นะคะ โอเค สักครู่นะคะเดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์แป๊บนึง โอเคค่ะ อุ้ย โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าแปลงกันนะคะ นี่เลยโอเค นี่ค่ะเป็นบรรยากาศของหน้าแปลง ตอนนี้ก็จะเป็นตอนเที่ยงเนาะก็จะเงียบๆแบบนี้ ฝั่งตรงข้ามนะคะก็เป็นบ้านพักแล้วเหมือนกันนะคะโซนเนี้ยบางโซนนะคะท่านไหนที่อยู่ในเขตบ้านฉางอาจจะแบบสงสัยว่าตรงนี้เป็นภปท.5หรือไม่หรือว่าเป็นเขตป่าสงวนหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตรงนี้เนี่ยเป็น โฉนดนะคะแปลงนี้เป็นโฉนดเรียบร้อยแล้วนะคะ25 ไร่เป็นโฉนดพร้อมโอน ค่ะ หน้าแปลงเป็นแบบนี้เลย ค่ะ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่อีกฝั่งนึงนะคะนั่นคือหน้าแปลงจะอยู่ฝั่งเนี่ยค่ะ ตอนนี้เห็นไหมคะนี่คือความกว้างของถนนนะคะ บริเวณหน้าแปลงก็คือโซนที่เราปลูกต้น มันสำปะหลังทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ที่รูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะคะด้านหน้าอยู่ที่ประมาณ70กว่าเมตรเนาะด้านหลังก็ยาวลึกลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะนี่คือหน้าแปลง ของแปลงนี้ สวยงามบรรยากาศอย่างที่เห็นแล้วค่ะเดี๋ยวหมุนให้ดูเลยนะคะฝั่งตรงข้ามจะสังเกตเห็นเป็น ตึกของคอนโดบริเวณกลางตลาดบ้านฉางค่ะจะเห็นตึกอยู่ไกลๆนะคะ เนี่ยค่ะนี่คือแนวแปลงสิ้นสุดที่บริเวณเสาเขตตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นี่คือแนวแปลงแล้วก็ไปทางซ้ายเลยค่ะ แบบนี้ ค่ะ นี่คือถนนเห็นไหมคะถนนจะกว้างมากนะคะนี่คือความกว้างของถนนเลย มากกว่า12 เมตรน่าจะประมาณอยู่ที่อาจจะเฉียดเฉียด20นะคะความกว้างของถนนเพราะว่าถนนเส้นนี้ค่ะก็จะไปเชื่อมกับถนนที่มาจาก ข้างๆโรบินสันบ้านฉางอะค่ะเท่ากับว่าเราสามารถที่จะไปโรบินสันบ้านฉางได้สองเส้นทาง จะไปฝั่งนี้ก็ได้ค่ะก็จะผ่านทางวัดเขาภูดรนะคะหรือถ้าจะไปฝั่งนี้ก็เหมือนที่เรามาจากถนนสุขุมวิทนะคะก็จะมาจากทางนี้ได้นะคะ ส่วนแปลงนี้ก็เนี่ยค่ะด้วยความที่ปลูกมันสำปะหลังนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ตรงนี้เป็นพื้นที่สีเหลืองนะคะสำหรับทำที่อยู่อาศัยนะคะ เนี่ยค่ะนี่คือ ไฟส่องสว่างยามกลางคืนเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ขับตรงไปก็จะเป็นชุมชนเขาภูดรนะคะ ก็เรียกได้ว่า ไม่เหงาแล้วก็มีการสัญจรไปมาตลอดทั้งวันนะคะอาจจะเบาบางในช่วงกลางวันแบบนี้นะคะแต่ว่าช่วงเย็นนะคะก็จะหนาแน่นนะคะ เดี๋ยวพามาดูด้านข้างฝั่งนี้ ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ประมาณนี้นะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ นี่เลย ริมด้านซ้ายเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่ เนี่ย จะถ้าเกิดท่านไหนมาก็สังเกตแนวที่ปลูกต้น มันสำปะหลังได้เลยนะคะเนี่ยก็จะมีเสาเขตแบบนี้ค่ะแล้วก็ลึกลงไปด้านนู้นเลยค่ะยาวเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ความกว้าง แล้วก็เนี่ยคือหน้าแปลงประมาณนี้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ อยู่ติดหน้าถนนรวมมิตรเขาภูดรค่ะ โซนนี้ถ้าถัดไปอีกหน่อยที่รถขับมานะคะก็จะเป็นอย่างที่บอกแหละค่ะเป็นที่อยู่อาศัยเกือบทั้งหมดนะคะแล้วก็โซนนี้ ยังมีบางจุดที่เขาทำเป็นรีสอร์ททำเป็นร้านอาหาร เพราะว่าได้บรรยากาศภูเขานะคะแถวนี้ถ้าเกิด สถานที่ ขึ้นชื่อหรือร้านอาหารขึ้นชื่อก็จะเป็นภูนั่งยองจากตรงนี้ไปจะไปร้านภูนั่งยองก็ประมาณ10 นาทีได้นะคะหรือจะไปบ้านไร่ไอยราก็ประมาณเดียวกันนะคะ เพราะว่าได้วิวภูเขาแบบนี้ ฝั่งตรงข้ามอีกมุมนึงก็เป็นภูเขาเหมือนกันค่ะ ตรงนี้นี่คือ แนว บรรยากาศโดยรอบของที่ดินแปลงนี้นะคะ แบบนี้เลย โอเคนะคะนี่คือถนนหน้าแปลง เรียกได้ว่าถ้าเกิดทำโครงการบ้านจัดสรรนะคะก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยมีความสงบมีความเป็นส่วนตัวนะคะ ไฟฟ้าก็อยู่หน้าแปลงแล้วเนาะตรงนี้ ถ้าใครสนใจแปลงนี้นะคะ25 ไร่ ราคาไร่ละ3 ล้านค่ะเป็นราคาพร้อมโอนเป็นโฉนดพร้อมโอนแปลงนี้เป็นโฉนดนะคะเป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ เป็นโฉนดมาหลายสิบปีแล้วด้วยค่ะไม่ได้เพิ่งเป็นนะคะ นี่โดยรอบจะเป็นแบบนี้ โอเคนะคะก็สำหรับท่านไหนที่สนใจจะซื้อที่ดินแปลงนี้เอาไว้เก็บระยะยาวไว้รอการพัฒนาก็สะดวกนะคะหรือไม่ก็ สร้างซื้อไว้แล้วก็สร้างเลยก็ดีเหมือนกันค่ะเพราะว่าเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศโดยรอบจะเป็นแบบนี้ ให้ดูโดยรอบนะคะ ซอยตรงข้ามฝั่งนี้ค่ะขับเข้าไปก็เป็นบ้านพักอาศัยเหมือนกันนะคะฝั่งนี้ก็คือมีระดับดินที่ต่ำกว่าเนาะเพราะว่า ขับไปหน่อยนึงจริงๆก็จะมีแหล่งน้ำนะคะอยู่เชิงเขาที่เรามองเห็นไกลๆส่วนฝั่งนี้นะคะจะมีระดับดินที่ เอียงค่อนข้างสูงไปด้านหลังนะคะก็คือ slope ลงมาด้านหน้าถนนเนาะแล้วแต่ว่าอยู่ถัดจากแปลงของเราไปก็คือเป็นพื้นที่ของสนามกอล์ฟดีเอมเมอรัลค่ะถ้าเราทำโครงการขึ้นมาก็เท่ากับว่าเราก็จะเรียกได้ว่าเป็นวิวภูเขา เกือบ180องศาประมาณนี้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ โอเค ค่ะ เดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงไว้ในคอมเมนต์ให้อีกทีนะคะแล้วก็จะใส่พิกัดของแปลงนี้เอาไว้ให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเผื่อท่านไหนจะลองเช็ค พื้นที่ใกล้เคียงหรือเช็คทำเลใกล้เคียงสถานที่ใกล้เคียงของตรงนี้นะคะจะได้เห็นภาพรวมได้มากขึ้นแล้วก็ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ช่วยในการตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะไว้ เราจะพาไปดูที่ดินแปลงอื่นๆที่เราโพสต์ขายอยู่เรื่อยๆนะคะสนใจแปลงไหนอยากชมแปลงไหนก็แจ้งเรามาได้ค่ะ นะคะแปลงนี้25ไร่ค่ะ25ไร่อันนี้คือด้านหน้าแปลงนะคะก็เรียกได้ว่าแปลงนี้ราคาถูกเหมือนกันค่ะไร่ละ3ล้านจะเห็นว่าบางที่อะค่ะที่เราโพสต์อยู่อะถ้า3ล้านเนี่ยก็จะมีแค่ที่ดินที่ถูกที่สุดก็คือที่เราแบ่งขายที่พยูนใช่ไหมคะนอกนั้นก็จะเป็นไซส์ใหญ่เลยอย่างแปลงนี้ก็คือ25ไร่สำหรับทำโครงการได้เลยนะคะ แต่โซนนี้ ไม่ค่อยมีแปลงใหญ่นะคะเพราะว่าโซนนี้ถ้าถัดจากแปลงนี้ไปโดยส่วนใหญ่บางพื้นที่ก็จะเป็นเอกสารสิทธิ์เป็นภวท5หรือเป็นนส3ประมาณนี้ค่ะแต่แปลงนี้เป็นโฉนดนะคะโฉนดคุดแดงค่ะ แบบนี้นะคะแบบนี้ โอเค ค่ะ นี่คือถนนหน้าแปลงค่ะกว้างกว้างแบบนี้เลยแล้วก็นี่เป็นฝั่งตรงข้าม บางท่านอาจจะเห็นเสาไฟฟ้าแรงสูงว่าอยู่ไกลแปลงหรือเปล่านะคะมีระยะห่างจากแปลงมากกว่า40เมตรนะคะน่าจะมากกว่า40เมตรแล้วก็เสาไฟฟ้าแรงสูงไม่ได้อยู่ในเขตแปลงนะคะ มีอีกแปลงหนึ่งที่กั้นเราอยู่ก่อนจะถึงแนวของเสาไฟฟ้าแรงสูงค่ะเรียกได้ว่าของเราไม่ได้อยู่ ในเขต นะคะอันนี้ก็ปลอดภัยระดับหนึ่งนะคะ ให้เห็นไปด้วยให้เห็นไปพร้อมกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีภาพโดยรวมของแปลงไว้ให้นะคะเผื่อท่านไหนจะ พิจารณาจากรูปแปลงอีกทีนึงเนาะ ส่วนทิศนะคะตอนนี้ก็เราอยู่ในช่วงบ่าย 2 โมงใช่ไหมคะฝั่งตรงข้ามแปลงตอนนี้ค่ะพระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะแล้วก็นี่เป็นฝั่งตรงข้าม โอเค เนี่ยค่ะบรรยากาศดีมากให้ดูรอบๆอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค แปลงนี้ก็ ขายยกแปลงนะคะเพราะว่าเป็นโฉนดฉบับเดียวเลยค่ะ25 ไร่25 ไร่ราคาไร่ละ3 ล้านเป็นราคาที่รวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยนะคะสนใจแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะหรือว่าอยากจะต่อรองอยากจะลองเจรจาเงื่อนไขการจ่ายแบบไหนก็ติดต่อเรามาได้เหมือนกันนะคะทุกๆแปลงที่เรานำเสนอค่ะก็เป็นราคาที่เสนอเนาะลูกค้ามีโอกาสที่จะต่อรองลูกค้ามีโอกาสที่จะเข้ามาดูแล้วก็ลองเจรจาเงื่อนไขได้เลยนะคะแปลงนี้ก็ยินดีแล้วก็ พร้อมให้เจรจาได้เหมือนกันนะคะสำหรับแปลงนี้25 ไร่ค่ะราคาอยู่ที่ไร่ละ3 ล้านนะคะเป็นราคารวมการรวมค่าโอนทุกอย่างเลยนะคะลูกค้าจ่ายเน็ตไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะคะอีกอันนึงก็คือ ด้านในไม่มีบ่อนะคะเป็นที่ราบเสมอระดับดินค่อนข้างเสมอกันหมดเลยไม่มีที่สูงหรือไม่มีที่ที่เป็นบ่อน้ำแต่อาจจะมีหน่อยเดียวก็คือที่ดินจากด้านหลังอะค่ะก็จะมีความสูงมากกว่าด้านหน้าเรียกได้ว่าถนนระดับดินนะคะจะ slope ลงมาที่ถนนถ้าเกิดฝนตกน้ำก็จะไหลลงมาฝั่งหน้าถนนแล้วก็จะข้ามถนนไปอีกฝั่งตรงข้ามนะคะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะมีระดับดินที่ต่ำกว่านะคะนี่ก็คือเป็นข้อดีของที่ดินแปลงนี้ทำให้ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นวิวภูเขา180 องศาเลยนะคะสวยค่ะบรรยากาศดีสนใจแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ25 ไร่ราคาไร่ละ3 ล้านนะคะสถานที่ใกล้เคียงตรงนี้ค่ะถ้าจะไปที่โรบินสันบ้านฉางก็ประมาณ 5-7 นาทีประมาณนี้ค่ะหรือว่าจะไปที่วัดเขาภูดรก็ประมาณ3 นาทีจะไปที่ลานภูนางยองไปไอยาลาก็ประมาณไม่เกิน10นะคะแล้วก็จะไปที่ตลาดบ้านฉางก็ประมาณ10 นาทีก็ถึงนะคะที่ใช้เวลา10 นาทีเนื่องจากบางช่วงอะค่ะเป็นถนนแคบก็อาจจะต้องจำกัดความเร็วของรถหน่อยนะคะเท่านั้นเองนอกนั้นก็ระยะทางก็ไม่ได้เกิน10 กิโลเลยนะคะสำหรับบริเวณจากตรงนี้ที่จะเข้าไปในตัวเมืองบ้านฉางนะคะหรือว่าจะเข้าไปที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดก็ประมาณ15 นาทีนะคะจะไปที่สนามบินอุตภเปาก็ไม่เกิน20 นาทีค่ะเรียกได้ว่าทำเลตรงนี้เส้นทางเข้าออกสะดวกหลายเส้นทางมากๆนะคะ แปลงนี้อีกแปลงหนึ่งที่นำเสนอนะคะสนใจแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะไว้เราเจอกันใหม่ในวันถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ